โอ้สวัสดีชาวไลฟ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
มีไลฟ์นะ
มีไลฟ์ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยครับ
ใช่
สวัสดีครั
สวัสดีครับโทมัสครับ
บ ก้องครับ
ครับแล้ววันนี้เราอยู่ในงาน Uderma
ยูเดอร์มาเติม
นะ ตึ้ง
ทุก
ตาราง
ผิว
ใช่แล้วครับกับโทมัสก้องนั่นเองนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆทางบ้านด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆอ่าพี่ๆสื่อด้วยครับผมแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในงานนี้
ว่าทองร้องเข้าไหมเมื่อกี้ทองร้องสองรอบ
วันนี้มาร่วมงานกับ Uderma เป็นครั้งแรกค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อุ๊ยสนุกมากเลยครับ คือรู้สึกว่ากิจกรรมแบบสนุกมากๆเลยครับได้กับพี่แฟนได้ถ่ายรูปด้วย แล้วก็แบบที่สำคัญเลยคือได้ลอง test product แบบจริงๆเลยครับ ก็ได้เห็นผลเลยว่า Uderma นั้นแบบคือแบบใช้ได้ดีมากๆแบบ moisture hydrating แล้วก็แบบเอ่อเพิ่มเกราะป้องกันผิวได้จริง ๆ ด้วยครับผมนี่
ครับผมก็ก็สนุกเหมือนกันครับวันนี้ก็ได้เจอพี่ๆทุกคนเยอะมากเลยครับก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอทุกคนนะครับแล้วก็ ยินดีมากเหมือนกันแบบดีใจที่ได้ร่วมงานกับทาง Uderma เลยครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวคือสิ่งที่พวกเราใช้อยู่แล้วในทุกๆวันครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับที่ชวนพวกเรามาวันนี้นะ
ขอบคุณครับ แล้วบอกคือที่สำคัญเลยคือแบบพี่พี่แฟนๆมาเยอะมากวันนี้แบบเห็นแบบมีชั้นที่สองด้วยขอบคุณมากเลยครับเอ้ยว้าวครับขอบคุณมากเลยนะครับที่
มันเป็นไลฟ์นะมันก็ก็ไม่ได้
โอเคครับ ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบมาหาพวกผมกัน
Uderma มีถึงสี่สูตรนะคะได้ลองตัวไหนแล้วก็ถูกใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมของแต่ละคน
อ๋อสำหรับผมนะครับก็คือของผมมาได้ลองตัวสีแดงครับที่แบบน้องก้องและพี่ๆก็คือคือเป็นเนื้อที่แบบสบายนิ่มแล้วก็แบบไม่ได้หนาเกินไปครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสูตรเข้มข้น
อ่า
รู้สึกว่าแบบอุ้ยแบบทาแล้วยังอยู่ตอนนี้ยังอยู่อยู่เลยครับผมนี่แบบผิวดีมากๆเลย
ไหนไหนขอดูผิวหน่อย
ลองสิ test สิ
ผิวก็ประมาณนี้ครับแบบเด้งๆ
ปกติ test ท่านี้ตลอดเลยเหรอคะที่จะ test
เอ่อธรรมดาจะ test อยู่หน้ากระจกครับ
จะเป็นส่วนใหญ่เป็นท่านี้มากกว่าเนาะ
แล้วของน้องก้องเป็นไงบ้างครับ
ไม่กล้องกล้องอะก็ได้ลองสองสูตรเหมือนครับคือสูตรสีฟ้าที่พี่โทลองให้กับสูตรสีแดงที่กล้องนั้นพี่โทไปก็แต่กล้องอะส่วนตัวก็ชอบสูตรสีแดงเหมือนกันเพราะว่ากล้องเป็นคนผิวแบบแพ้ง่ายด้วยแล้วก็เป็นคนผิวแห้งนะครับก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับกล้องเหมือนกัน
แล้วปกติสองคนงานเยอะมากเลยมีแบบเคล็ดลับในการดูแลผิวไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเคล็ดลับในการดูแลผิวนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือพักผ่อนให้เพียงพอครับ
แล้วพี่โทว่าพอเพียงพอหรือเปล่าครับ
พักผ่อนเพียงพอครับ พักผ่อนเพียงพอครับอืม
ใช่ แล้วก็หลังจากอาบน้ำก็คือทุกคนเนี่ยต้องทาโลชั่นเหมือนกันเพราะว่า ถ้าผิวแห้งเนี่ยตอนเราหลับปุ๊บเราอาจจะแบบหูเกาตัวเองได้เพราะกล้องเป็นบ่อยมาก จะแถวๆเนี้ยนอนหลับแล้วแบบชอบเกาตัวเองแล้วก็จะแบบเลือดออกนิดนึงก็เลยต้องแบบหมั่นทาโลชั่นเป็นประจำ
แล้วก็ได้ยินเมื่อก่อนนะคะได้ยินว่าปกติพี่โทจะติดน้องก้องใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนบอกว่าน้องก้องติดพี่โทนี่จริงหรือไม่จริงคะเรื่องนี้
เป็น acting เฉยๆครับจริงๆอ่ะเป็นพี่โทอ่ะติดกล้องมากกว่า
โอ๊ย
เราว่ายังไงคะเขาพูดมาแบบนี้
ก็รู้สึกเลย
อะไร
ก็รู้สึกเอ่อเอาแบบแบบพูดจริงๆเลยนะครับก็คือ ให้ภาพมันอธิบายแล้วกัน
ใช่ครับ
ให้ภาพอธิบายแล้วกันนะครับ
ใช่
ไหนขอดูภาพได้ไหมว่าภาพหนึ่งใบเป็นภาพยังไง
เป็นยังไง ภาพอธิบายยังไงล่ะครับ อ่ะน้องก้องครับ
อ่ะพี่โทครับ
น้องก้องครับ
โอ้
น้องก้องครับ
ชุก
โอ้ยนี่เลยครับนี่ให้ภาพไปอธิบายเลยครับว่าน้องก้องชอบเล่นกับพี่มากๆเลยช่วงนี้แบบน้องก้องโอ้ย
ไปดูนั่นไงมาดูไปดูหนังมาก็เลยแบบว่า
โอ้ย น้องก้องชอบแกล้งพี่
โอ้ยยังเลยเมื่อกี้
น้องก้องชอบแกล้งพี่อ่ะ
ไม่ไม่พี่ก็พี่โทรบอกชอบบอกว่าน้องก้องแกล้งพี่หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้
ไม่มี
มี
ไม่มีเลยไม่มี
อะไรนะพี่โทรจะบอกอะไรนะ อ๋อพี่โทรจะบอกว่าน้องก้องแกล้งพี่อีก
อืม อีกครึ่งชั่วโมงอะค่ะเอ็มเอ็มตัว trailer จะเอ็ม
เฮ้ย
วี จะออกเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่เป็นพระเอก เอ็ม วี นอกค่ายครั้งแรกอะไรเงี้ยมี
เฮ้ยคือ
spoil อะไรให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
คือเราไปถ่ายมาแบบทั้งวันเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วตอนถ่ายคือแบบมีอุปสรรคด้วยครับเพราะว่ามันเป็นซีนที่ต้องถ่าย outdoor แต่ฝนตก
แต่
อืม
คือทำให้แบบมัน delay ไปประมาณแบบสองชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงได้ครับแต่ก็
ใช่ครับแต่ว่าแบบออกมาด้วยดีแล้วก็มันจะมี เฮ้ยผมยังยังยังไม่บอกดีกว่าแต่ว่ามันมีซีนกินข้าว อยากจะบอกอร่อยมาก แบบกินแบบกิน
มีอะไรที่ไม่เคยทำไหมเออ
กินจริง
นี่ซีนกินข้าวด้วยเหรอ
อืม กินนี่ไง you know
อ๋อ นึกออกแล้ว
อ่า
ใช่ไหมล่ะ รู้ด้วยเหรอ
อันนี้เรียกว่า spoil ปะ
อันนี้เฮ้ยพี่โทร spoil ปะเนี่ย
ไหนๆพี่พูดไปแล้ว <laughs> ก็พูดให้ก็พูดให้อันนี้ไปเลย
อ่ะ spoil กินอะไรเนี่ยบอกสิ
เป็นอุ๊ยเป็นอาหารที่อร่อยมากๆคือแบบผม เอ่ออาหารประเภทเนี้ยครับเป็นแบบนานๆทีจะกิน
จริงเหรอแต่ก็กินบ่อยมากอาหารประเภทเนี้ย
แล้วคือแบบ จริงเหรอ
อืม
อร่อยมากคือแบบในซีนแบบเล่นแบบกินกิน กิน fat กินแบบเยอะมากๆเลยครับแบบอร่อยมากๆคือแบบเขาถามว่าอุ้ยน้องแบบกินน้อยๆหน่อยนะเดี๋ยวมันจะอิ่มเดี๋ยวมันจะกินไม่ลง
พี่โทก็เลยบอกว่า
ไม่เป็นไรครับ
ก่อนเข้าซีนก็มีสั่งไปด้วยเหมือนกัน
อร่อย ใช่มีสั่งไว้
กล้องสั่งแยกสำหรับของกล้องเอง
อร่อยอร่อยมากอร่อยมากเลยครับร้านนี้
อ่า
very good
แล้วครั้งเนี้ยค่ะได้ร่วมงานกับคุณอ๊อฟปองศักดิ์เลยแบบเฮ้ยตื่นเต้นอะไรยังไงไหมมีเตรียมตัวอะไรไปก่อนปะ
เฮ้ย คือกล้องอะเตรียมสคริปต์มาเลยจากบ้านเพราะแบบ ไปเจอหน้าพี่ออฟบอกสวัสดีครับผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับเพราะว่าแบบแม่ชอบมากก็เลย
จริง
นี่เซลฟี่กับพี่ออฟมาเพราะว่าฟังเพลงพี่ออฟตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
อืมครับ
ปอยให้ฟังนิดนึงได้ไหมไหนๆก็ฟังเจออีกแล้ว
อ่ะมามาสักหน่อยสักหน่อย
<coughs> ขึ้นยังไงนะครับ
จุดจุดของฉัน
ใช่หรือว่า
ได้ไหม
จุดอ่อนใช่ไหมครับจุดอ่อนไหม
จุดเอาจุดเอา
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ ที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ
ใจ อยากได้
ลา
โอเคครับโอเค
เอาใจ
แล้วอย่างนี้มีฝาก เอ็ม วี ไหมคะว่าที่จะออกวันไหนอะไรยังไง
อ่า
อ๋อรอ official ประกาศเลยครับผมเอา
เขาประกาศแล้ว
แล้ว
ประกาศแล้ว
วันที่สิบเจ็ดนั่นเองครับผมก็
อ๋อใช่แล้วครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับ เอ็ม วี แรกที่ได้ถ่ายแบบ นอกค่ายด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็มี teaser ด้วยเราก็จะไปรอดูเหมือนกันว่ายังไม่เห็นเหมือนกันว่ามันจะออกเป็นยังไง
อุ้ย
แต่รับรองว่าทุกคนยิ้มแก้มปริแน่นอน
อืม teaser เตรียม
หวานฉ่ำแน่
หวานฉ่ำมาก
โอ่งเลยครับ
อ๋อคือต้องเตรียมโอ่งไว้เพราะว่าเราจะแบบมีความสุขมากขำดังต้องไปขำในโอ่ง
ใช่
แต่โอ่งอ่ะสามารถเข้าไปได้หลายคนเพราะก้องอ่ะดูหนังมาตอนเด็ก
อ่า
เรื่องปอบ
อ่าอ่า
คือแบบโอ่งหนึ่งสามารถเข้าได้แบบสี่ห้าคนแล้วออกมาได้ก็ชวนเพื่อนเข้าไปขำกันในโอ่งได้นะครับ
ได้ครับผมอ่าเราเราก็จะเตรียมอยู่ไหมครับ
ก้องจะเตรียมนี่บ้านก้องมีแล้วซื้อมาเมื่อวานครับเป็นโอ่งมังกร
อ๋อ
ใช่สีสีน้ำตาลครับ
เราล่าสุดเหมือนดูมันดีมีบอยแบนด์นี่ใครปักเมนใครเป็นพิเศษไหม
โอ้ย
อุ้ย main จริงๆแล้ว main ทุกคนเลยครับเพราะว่าทุกคนแบบเต้นเก่งมากๆร้องเก่งมากๆแล้วก็แบบมี
ใช่ใช่ใช่ อ่า
วง วงเด็กนี่คือ บอกเลยว่า performance นี่ดีเลิศแน่นอนครับเดี๋ยวใกล้จะเปิดตัวแล้วเหมือนกัน
คือผมฟังเพลงนี้มาประมาณแบบเป็นเดือนแล้วอ่ะ
ไหนไหนไหน อ่ะได้ได้ได้โอ๊ยน้องก้อง
ไม่หมายถึงว่า
ห้ามสัก
ยุงกัด
แสดงว่าเราแสดงว่าเราแอบได้เห็นแล้ว
ใช่ครับ
แอบได้เห็นแล้วครับแอบได้เห็นแล้ว
ทีนี้พี่นักการนี่เต้นได้แล้วนะพูดจริง พี่นักการเต้นได้ก่อนกล้องอีก อันนี้พูดจริงเลย
จริงครับอันนี้คือความจริงเพราะว่าพี่นักการแบบไปคุมด้วยไง่
ใช พี่นักการบอกโอ๊ยแบบนี้โอ้โอเคจำได้แล้วอย่างนี้เลย
ครับครับของเขามีวง เด็กซ์ ของเรามีวงผู้ใหญ่
แต่ว่าตอนเขาประกาศรายชื่อมาพี่โทแบบพี่โทบอกพี่โทจะไปคอมเมนต์จะแบบส่งไปหาแบบเพจเลยเพจเด็กว่า
ใช่ใช่
เมื่อไหร่จะประกาศชื่อผมครับพี่โทบอก
ใช่ผมรออยู่เมื่อไหร่จะแบบเมื่อไหร่จะเปิดตัวผมสักทีนึง
เออผ่านเกินครึ่งชั่วโมงแล้วทำไมไม่ยอมลงโทมัสสักที
อืมจริงครับอาจจะเป็นแบบตัว secret อย่างนี้ก็ได้ใช่
ดูสิเข็ดหรอ
ผู้ใหญ่
เดี๋ยวจะมี fan meet อีกก็ได้ยินข่าวว่ามี fan meet ที่ญี่ปุ่นอะค่ะมีอะไรพิเศษพิเศษไหมได้ว่ามี busking
อุ้ยมีอะไรพิเศษพิเศษคือ
เฮ้ย ไม่รู้ได้ไงอ่ะอ๋อเราเราพูดแล้ว
เขาพูดในอินเทอร์เน็ต
เขาพูดแล้วเขาพูดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ครับก็ อันนี้อาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะมันคือการเป็น busking
ใช่ครับ
แบบว่าต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราอาจจะแบบทุกคนเลยด้วยซ้ำก็
อืม
ตื่นเต้นครับก็จะทำให้เต็มที่ครับส่วนแฟนมีตเนี่ยก็
มีอะไรพิเศษพิเศษให้พี่ๆได้ชมแน่นอนครับผม
เต็มที่แน่นอน คือพี่โทเตรียมเพลงญี่ปุ่นแล้วนะ
เพราะว่า ใช่
โอ้เดเกนกูเดกาตึงเดเอเนเอเนตึงเดเนเนเน
เออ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 มอน
มาโดราเอมอน
โชว์พิเศษเนาะ
โชว์พิเศษครับ
โชว์พิเศษ
แล้วก็ขอฝากผลงานในอนาคตได้ไหมคะน้องที่ผลงานอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยครับก็ขออย่างแรกเลยครับขอฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI เวอร์ชัน uncut นะครับแล้วก็ The Original Version ใน YouTube Channel ช่อง Mandee Channel นะครับ
ครับผมแล้วก็ Magic Lover นั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็มี YouTube อยู่นะครับอยู่ใน ตอนนี้นะครับก็อยู่ใน YouTube ช่อง Mandee Channel แล้วนะครับก็ทุกคนก็สามารถไปดูได้นะครับแล้วก็ผลงานในอนาคตนะครับก็คือเขาชื่ออันวาอันวาเลเวอร์นั่นเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากผลงานในในอนาคต
อ่า อ่า
ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็ของ เราสองคนก็แน่นอนว่ามีอะไรให้ติดตามแน่นอน
ใช่แล้วครับผม
แล้วก็ขอฝากของพี่ๆทุกคนในค่ายดูมันดิด้วยนะครับ
แล้วผลงานลับๆอะคะแบบพอ spoil ให้ได้บ้างไหม่ว่า
ใช
เฮ้ยผลงานลับ
ให้แฟนๆติดตามเลยมีไหม
อันนี้คืออันนี้คือรับแรกใช่ไหมครับเดี๋ยวมีรับสองด้วยแต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณสักน่าจะประมาณสองถึงสาม
สองถึงสามอะไรคะวันชั่วโมง
เดือน
ปีครับ ล้อเล่นน่าจะสองวันหนึ่งหนึ่งถึงสามเดือนแล้วกันผมยังไม่ชัวร์วันเท่าไหร่แต่เราไปถ่ายมาแล้วที่นั่นไง
อ่า อ่า
ระยองเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เมือง
ได้ใช่ไหม
พูดได้ใช่ไหม
ได้ใช่ไหมไลฟ์นะ
พูดได้แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่า ร้อยเอ็ด
ฮะ
อะไรนะ เอาแบบถูก อ๋อขอนแก่น ไม่อันนี้ไม่อันนี้คือเป็น
เป็นแบบ
เป็นแบบลองไง
อ่าสับสับขาสับ
ทดสอบดูว่า ทดสอบว่ากล้องเนี่ยจำได้
เลยเปล่า ไปเราไปอำเภอเมืองไหนนะครับ
ขอนแก่น
อ่าเราไปอำเภอเมืองขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่นครับนี่ ไปถ่ายมาแบบสนุกมากๆเลยเพราะว่าที่นั่นแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็แบบเราได้ไปเดินเล่นได้ด้วย
อืม ใช่
ไปแบบไป ดู อ๋อ อาหารที่นั่นอร่อยมากเลยครับแบบพวกข้าวจี่อะไรพวกนี้อร่อยมาก
อืม อ่า
แล้วก็แบบเป็นมีอาหารท้องถิ่นด้วยอะไรที่แบบอร่อยมากๆเลย
ใช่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 
ร้านปากหม้อ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil หมดดิเขารู้หมดแล้วเนี่ย
โอเคโอเค ได้ครับ
อุ้ย
สุดท้ายฝากแบรนด์กับแฟนๆหน่อยได้ไหมคะที่เยอะมาก
ครับก็ขอฝาก Uderma ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้โลชั่นผิวปังๆแบบนี้ก็ซื้อ Uderma เลยนะครับผม
ครับก็สำหรับใครที่ผิวแห้งหรือว่าต้องการดูแลผิวเป็นพิเศษนะครับก็แนะนำนะครับ Uderma นั่นเองไปลองใช้กันได้นะครับทุกคน
เย้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
ครั
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตเลยค่ะ